สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อวานนะครับ อย่างแรง แต่กะบ่ค่อยดนนะครับพี่น้อง ตกแฮงประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับมาตกรินนะครับ เป็นระยะเวลาอีกโดนเติบ น้ำในกันนาก็ยังบ่มีครับ นี่คือมีพอประมาณนะครับ นำข้างกันแท้นำมุมจั่งซี้นะครับ แต่ว่าหม้องอื่นก็ยังบ่ทั่วนะนะดินบ่ทันอิ่มน้ำว่าซั่นเถาะ ก็เลยบ่มีน้ำขังนะครับ แต่ว่าน้ำที่ไหลลงมาจากบริเวณบ้านลงบ่อปลานี่คือเต็มบ่อนะครับ ขุ่นเอเล่ <laughs> เป็นน้ำขี้ตมนะครับ น้ำขี้ดินไหลลงมาขุ่นเอเล่เลย เช้านี้ก็เลยแดดครับพี่น้อง หลังจากที่มื้อวานครึ้มเบิดมื้อ แล้วก็มามีฝนยามมื้อแลง บัดนี้มายามมื้อเช้าแดดโผล่ครับ อิหยังอีกล่ะนี่ บุญรอด นี่บรรยากาศข้าวเขียวครับ บรรยากาศข้าวเขียว ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ แนมไปทางนี้นี่ ทั้งป่าต้นไม้ ข้าวหญ้า เขียวขจีนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ ไปทางนี้ก็ไปมีหมู่บ้านนะครับ บ้านลิงไอ ไปทางนี้ก็เป็นถนนไปทางบ้านพายุนะครับ เบิ่งมันบ่มีเวียก บ่มีเวียกมันก็กัดถุงยางเล่น บุญรอด นี่ก็บ้านหอบฝันนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง พู้นไก่ลงมาหลี ไก่ถูกหมาไล่ลงมาหลีอยู่ในป่าข้าว หมาบุญรอดก็ดีดีล่ะ เห็นบ่ได้ เอาแส้ตีมัน นี่คือทางไปบ้านหนองคูนะครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหก มื้อนี้ก็มีแสดงอยู่ที่ อยู่ไสก็พี่น้อง ปราจีนบุรีบ่ มื้ออื่นก็เดินทางกลับนะครับ เตรียมปิดวง สองวันนะครับ มีเวลาสองวันในการซ้อมปิดวงนะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ปิดวงนะครับ ปิดฤดูกาลนะครับ ที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันปิดฤดูกาล สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพง โกสุมพิสัยนะครับ มหาสารคาม เอาบักซีดา มีหน่วยเสย สุกพร้อม มีหน่วยใหญ่เสยต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งออกลูก ลูกโตด้วยนะครับนะ นั่น อยู่ในเหงามันนะ หน่วยหนึ่ง บ่มีไผเห็น กำลังพอกินครับ โอ้ โดนไอฝนน่ะ เป็นหวัด ภูมิแพ้นะครับ เป็นโรคภูมิแพ้นี่ เดี๋ยวก็ฝุ่น เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดด เฮ็ดให้ เดี๋ยวก็เป็นหวัด เดี๋ยวก็ไอจามจั่งซี้ล่ะครับ เป็นมูก ยาแก้แพ้นี่ต้องติดกระเป๋าไว้ตลอดนะครับพี่น้อง ถ้าส่ำหนึ่งส่ำหนึ่งก็บ่ต้องกินนะครับ แต่ว่าถ้าแบบว่าน้ำมูกน้ำตาไหล ทั้งไอทั้งจามหมู่นั้นน่ะ กินครับ มันก็ดีขึ้น แต่ว่าถ้าบ่ ถ้าบ่ขนาดนั้นก็บ่ต้องกินนะครับ เดี๋ยวมันจะดื้อยาฝนตกมื้อวานครับ น้ำไหลลงมาพี้ครับ เอาขี้ดินลงมานำ นี่คือยังบ่แล้วนะครับ ช่างเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้ว เราก็เมี้ยนบ่ได้นะครับ ถ้าช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็จะเมี้ยนของเพิ่นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้คือเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วนะครับ มันก็เมี้ยนบ่ได้ เมี้ยนได้มันก็บ่แล้วนะครับ ประชาชนเดินทางผ่านไปผ่านมากะ เพิ่นก็สิรู้ดีนะครับว่าหม้องใดเป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับ เพิ่นก็สิระวังในการเดินทาง ใช้รถใช้ถนนนะพี่น้อง นี่ ฝนตกมันสิน้ำมันสิไหลลงมาพี้ แล้วมันก็สิไหลเลาะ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 มาข้างกำแพง ปลาบ่เห็นขึ้นเลยครับ ถืกน้ำขุ่นน้ำฝน ถืกน้ำฝนขุ่นๆเข้าไป เดี๋ยวมาเก็บบักสีดาครับ เดี๋ยวหนอนเอาไปกินหมด นี่ นี่ไง โอ้ย อีหยังเราเอาไปกินนี่ โอ้ย อีหยังเราเอาไปกิน เดี๋ยวไปปะนาง บ่เดี๋ยวสิชาร์จอยู่ นาง บักสีดา ต้นข้างบ่อน่ะ
แอบมันแอบไปอยู่ตรงไหน ดูอยู่ประจำ
เอามาทีละเอามาทีละ
ไส้แดงนะ
ใส่แดงที่นี่จักอิหยังจอนี่
เอามาเอามา
เอ้า บ่ทันสุกดีบ่ทันสุกแห้งกำลังแซ่บเลยเนื้อยังแน่นๆอยู่
เออน่ากิน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ